เรายังอยู่กับการวัดความยาวนะครับ ซึ่งใน QBOQ ในการวัดความยาวทำได้ง่ายมากๆนะครับ แต่อย่าลืมนะ เราต้องให้ความสำคัญกับ bounding box นะ หรือกรอบสีน้ำเงินนะที่หุ้มไว้นะครับ ความยาวมันจะวัดจากตรงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูความเร็วดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ประมาณการความยาวนะครับ เหล็กโครงสร้างหลังคาด้วย QBOQ นะครับ ซึ่งผมจะลองใช้ extension เสริมที่แจกฟรีนะครับ ก็ไปที่คำสั่งนะครับ extension แล้วไปที่คำสั่งนะครับ extension warehouse มันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะ เอาไว้ทำหลังคาครับ ซึ่งถ้าเราพิมพ์ว่า 1001 หรือ 1001 บิต โอเค จะมีคำว่า 1001 บิตนะครับ ให้เราคลิกเลย ปึ๊บเข้าไป มันจะมีเครื่องมือนะครับ ให้เราติดตั้งนะครับ ชื่อว่า 1001 บิต tool นะครับ freeware อันนี้ของฟรีนะ จากนั้นนะครับ เรากด install แล้วก็นะครับ กดตรงนี้ โอเค yes สักแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะแจ้งเตือนว่าติดตั้งเสร็จแล้วครับ โอเคครับ กดโอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะได้เครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะ นี่ครับ เครื่องมือตัวนี้ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างหลังคานะครับ โอเค เมื่อเรามีเครื่องมือฟรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำหลังคาดู สมมติหลังคาผมมีอาคารขนาดสัก 8,12 นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำส่วนบริเวณนี้แล้วกันนะ เอาไปสัก2คูณ2เอาอีกสักตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะให้โปรแกรมสร้างหลังคานะครับ กดคำสั่งบริเวณนี้นะครับ มีเครื่องมือเรียกว่า automatically create hip roof from a face เอา accent ไทยเลยนะ จึ๊บเข้าไป ก็จะมีการบอกว่าให้เลือกหลังคาอะไรนะ ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ก็หลังคา 30 องศา overhang นะครับ 1 เมตร ก็กด อ๋อ ต้องกด face ก่อนนะ ต้องกดคลิกที่ face ก่อน แล้วก็คลิกที่ face ก่อนนะครับ แล้วก็กด create hip roof ปุ๊บ มันก็สร้างหลังคาขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ให้เราคลิกขวานะ แล้วออกคำสั่ง explode คลิกขวา explode นะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะเก็บ face นะตรงนี้ไว้ อ่ะ ลบนี่ทิ้งครับ คลิกขวา erase แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะ ผมจะเก็บแค่ face อย่างเดียวครับ โอเค จะได้ face ตรงนี้มานะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่ face ตรงนี้นะ โอเคครับ เราใส่เหล็กครับ เลือก face ทั้งหมดนะครับ คลิกคำสั่งตรงนี้ครับ Automatically create ridge rafter นะแล้วก็ประมาณใส่โครงเหล็กหลังคาครับนะปึ๊บ โอเคครับ rafter width คือทุกคนทำตามง่ายๆไปเลยไม่ต้องกดอะไรนะครับผมก็ไม่กดอะไรนะอันนี้นะครับ rafter width ก็คือตัวจันทัน นะครับความลึกความกว้างไม่ต้องยุ่งครับ rafter spacing จันทันเท่าไหร่ อันนี้คือระยะ at จันทันก็1เมตรนะครับอย่าคิดอะไรเยอะนะตามนี้เลยครับแปขนาด 0.5 คูณ 0.5 โอเค purlin spacing 30 เซนก็ 0.32 ก็ได้ครับ ก็คือ ระยะห่างระหว่างแปนะถ้าเป็นกระเบื้องคอนกรีตก็ประมาณนี้ครับจากนั้นกด create เลยครับ1 2 3ปึ๊บ เราก็จะได้เหล็กมาแบบนี้ครับ โอเคซึ่ง ลบทิ้งครับ เอาละนะครับนี่แหละคือโครงหลังคาที่เราได้ครับซึ่งตอนนี้เราก็จะสามารถประมาณการเหล็กได้ครับซึ่งเราจะลองมาทำมาดูนะว่าโครงหลังคานี้ ใช้เหล็กอะไรบ้างครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะไปที่ tags ก่อน นะครับสมมุติเราสร้างโมเดลเสร็จแล้วนะแบบไม่มีชื่ออะไรเลยนะ จากนั้นเราก็ไปบวกนะครับ โอเคผมบอกเป็นแปร จากนั้นจันทัน แล้วก็ ตะเข้ แปรจันทันตะเข้นะครับ แล้วก็มีอกไก่ไหม โอเคมีอกไก่ด้วย ก็มีอกไก่ด้วย พอดีโปรแกรมตัวนี้ไม่สร้างดั้งนะกับอาเซนะครับ โอเคเราก็เอาตามที่มีก่อนแล้วกัน แป อกไก่ตะเข้จันทันครับ เอาละในตอนนี้นะครับเราก็ต้องมาใส่แท็กให้ตรงครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาผมใส่แท็กนะ ผมจะปิดทั้งหมดไว้นะครับ แล้วก็ค่อยใส่นะมันจะหายไปเพราะว่าถ้าเราปิดแท็กไว้แล้วเนาะมันก็จะหายไปนะครับ โอเคก็ เข้าไปข้างในครับ คือเราต้องเลือก Object ที่อยู่ด้านนอกเนาะเหมือนกันนะกับเหมือนกับคอนกรีตนะครับที่เป็น volume นะครับเราต้องใส่แท็กลงไปนะครับที่ส่วนของ Object ด้านนอกนะครับ โอเคนะครับเราก็มาเลือกไปเลย นะครับ Entity Info ครับเลือกไปที่ แปร เห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันก็จะหายไป ถูกไหมครับเลือกทั้งหมด ไปที่แปร โอเคครับ เลือกทั้งหมด อย่ากรุ๊ปใหญ่ไม่เอานะเพราะว่ามันคือข้างนอกนะครับเราต้องเข้ามาข้างในนะครับแล้วก็แปร เห็นไหมครับง่ายมากๆเลยแค่ย้ายแท็กให้ถูกครับ เลือกทั้งหมดครับ แล้วก็แปร นะครับเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็แปร อ่ะไปเรื่อยๆ อ่ะเข้ามาข้างในครับแล้วก็แปร โอเคครับ แปล อ่ะต่อไปครับเราก็ย้ายส่วนอื่นต่อไปก็คือจันทัน ก็เข้าไปข้างในครับ เลือกแต่จันทันครับ จันทัน เลือกทั้งหมดครับ จันทัน เลือกทั้งหมดครับ จันทัน เลือกทั้งหมดครับ จันทัน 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 คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าจริงๆแค่ assign ให้ถูกนะครับ นะเราก็ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะครับโอเคต่อไปครับตะเข้ครับ แล้วก็ชิปค้างไว้เลือก นี่คือตะเข้ครับ โอเคก็จะมีตะเข้รางเนาะ จริงๆผมควรจะต้องแบ่งตะเข้รางกับตะเข้สันด้วยอ่ะเราก็ เพิ่มแล้วกัน ผมจะเพิ่ม แก้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นตะเข้สัน แล้วก็บวก ตะเข้รางนะ เพราะว่าเหล็กมันจะไม่เหมือนกันนะครับโอเค ตะเข้สันก็คือส่วนที่เป็นสันครับนี่ครับสัน ก็คือสันปันน้ำนะครับฝนจะดูแบ่งไปสองด้านนะไอ้ตัวนี้ตะเข้สันครับ โอเคตะเข้สัน แล้วก็บริเวณนี้ครับคือตะเข้รางนะเป็นร่องให้น้ำไหลลงมาครับก็จะมีรางอยู่ รางรับน้ำเนี่ยก็ตะเข้ราง ส่วนตัวนี้ครับเรียกว่าอกไก่ จริงๆต้องมีดั้งรับนะโอเคตอนนี้เราก็มาเปิดครับแปร เรียบร้อยเช็คอกไก่ ตะเข้สัน ตะเข้ราง จันทัน เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละครับ ถ้าเราอยากชัวร์นะเราก็เช็คสีได้จากการถ้าเป็นใครเป็นมืออาชีพนะก็เปลี่ยนสีนิดนึงครับ เหลืองให้มัน contrast กันนิดนึง เพื่อใช้ในการทำงานครับ เห็นไหมมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับอ่ะกดตรงนี้ครับ color by text เช็คสีเสร็จปุ๊บก็เสร็จสบายใจแล้วว่าถูกต้องแล้วนะครับขอย้ำนะโปรแกรมตัวนี้มันไม่รู้หรอกว่าอะไรผิดถูกครับขอให้เราย้าย ถูกก็ถือว่าจบครับโอเคกดเลยครับ QBOQ จากนั้นนะครับเช่นเคยครับไปที่คำสั่งครับบวกครับ เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดลเหมือนเดิมเลย จากนั้นไปที่ text ครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดครับคลิกซ้ายค้างไว้จึ๊บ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 จากนั้นเลื่อนมาครับ เอาออกไป volume ครับ วัดความยาวครับ จากนั้น apply to report ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วอ่ะ control ค้างไว้แล้วก็ขยายครับ และตอนนี้ครับ ถ้าเรามาดูครับ นี่เลยครับ มากดเลยครับ หลอดไฟ จันทัน นี่เช็คดูครับ ถูกไหมปรับโหมดหน่อย สไตล์หน่อย คลิกขวา สไตล์นะ อันนี้คือพื้นฐานนะครับ เพื่อปรับให้เป็นสีขาวนะ สไตล์สีขาว โอเค จะได้เห็นชัดนะนี่ครับ จันทานถูกไหมโอเค ตะเข้ราง นี่ครับ ตะเข้รางนะครับ ตะเข้สัน โอเค อกไก่ โอเค แปร โอเคครับ แค่นี้แหละครับ เราก็จะได้ความยาวเหล็กที่ยังไม่ได้เผื่อนะ เดี๋ยวเข้าไปเผื่อทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้คือเราวัดได้ละ ด้วยวิธีนี้ครับ โอ้โห ใครจะนั่งถอดหลังโครงหลังคานะ ด้วยสมการคณิตศาสตร์นะครับ ถอดมืออีกแล้ว มันน่าเบื่อมากถูกไหมครับ เพราะ QBOQ เนี่ย ถ้าทำงานร่วมกับ extension เสริมอื่นๆนะครับ นี่แหละครับคือความไวเป็นของปีศาจ แต่อย่าลืมนะ ต้องตรวจ tag ให้ดีนะ เพราะว่าถ้า tag ผิดนะครับ บอกได้เลยว่ามันก็ไม่แม่นยำนะครับ และนี่แหละครับคือหลักการในการวัดความยาวครับ และตอนต่อไปนะครับเป็นตอนสำคัญมากนะครับ เราวัดความยาวชิ้นงานที่มันไม่ตรงได้ยังไง หักมุมโค้งนะครับ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นวงปิดนะครับ ที่มันไม่ตรงครับทำยังไง ซึ่งมันมีเทคนิคมากมายเลยนะครับ ติดตามนะครับ